นี่มาเรื่องของความงามกันบ้างดีกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าพระนางคลีโอพัตราเนี่ยใช้ประทินโฉมนะฮะใช้อะไรรู้ไหมขี้เยี่ยววัว
ครับ อืม
ซึ่งแปลกมากๆเลยทีเดียวนี่อยู่ในหน้านี้นะคะหน้า7ให้คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
ฮะ
นะฮะรัฐบาลนะแคว้น คุชราตของอินเดียเนี่ยประกาศยกย่องคุณสมบัติของปัสสาวะ
นี่
นี่
ฮะ
ช่างอ่ะ
ฉี่เนี่ยนะ
ปัสสาวะและก็ขี้วัวว่าเป็นเครื่องสำอาง
ว้าย
ช่วยให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามีผิวพรรณสวยเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นมาเลยทันทีเหมือนกับพระนางคลีโอพัตราเมื่อครั้งประวัติศาสตร์
ใช้ขี้วัวและฉี่วัว
โอ้ยอีนางปะเอ๊ะอีมาร์กแอนโทนีมันไปหลงรักได้ไงว่าขี้วัวมันจะหอมตรงไหน
สวยไง
อ๋อเหรอ
จริงๆพระนางคลีโอพัตราไม่สวยนะไม่เห็นแต่รูปปั้นเนี่ยไม่สวย
ไม่แต่ว่าพูดถึงเมื่อก่อนนะผมว่าเขาก็กลิ่น
อย่างนั้นก็เรียกว่าสวยแล้วมั้ง
คือแบบมาร์คโท
เขาอาจจะใส่กุหลบ
ไม่เขามีเรื่องอื่นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่เขาแบบ อ่า
ก็เอางี้ก่อน รัฐมนตรีรายหนึ่งแนะนำว่าที่ถูกควรต้องใช้ปัสสาวะวัวใช้วันละ1ครั้งจะได้สรรพคุณสูงสุดที่ทำกันในอินเดียนั้นจะนำปัสสาวะวัวนี่ฮะส่งนะไปยังคลังรอส่งต่อที่ศูนย์ใหญ่ที่เมืองฮาดิดัวซึ่งมีโรงงานกลั่นแล้วก็เติมสบู่แชมพูลงไปผสม
เออ อ๋
เข้าใจไหมเครื่องสำอาง
อืม
อ
ที่เข้าที่เป็นแบบปัสสาวะวัวนี่นะมีมากมายหลากหลายยี่ห้อมากส่วนมูลวัวเนี่ยนะก็เอามาถูเนื้อถูตัวแล้วก็พอกหน้าด้วยจริงๆปัสสาวะวัวเนี่ยนะมีสรรพคุณทำไมรู้ไหม
ทำอะไร
ต้านเชื้อรา
อ๋อเหรอ
แล้วก็แบคทีเรียก็ทำให้สิวเนี่ยหายได้แล้วก็ควบคุมขี้รังแคได้ป้องกันหนังศีรษะจากการติดเชื้อได้
เออ
ขี้วัวเนี่ยเหรอฮะเอ๊ะผมเป็นอยู่นะ
แล้วมี ปัสสาวะวัว
ผมต้อง เอาปัสสาวะวัวหมักหัวแล้วตอนนี้
ใช่แล้วทำไมรู้เปล่ามีคุณสมบัตินะต่อต้านอนุมูลอิสระและป้องกันผมร่วง
ใช่ไปสิ เดี๋ยวฉันเอามาให้ เออใช่เดี๋ยวนี้เด็กผู้ชายเดี๋ยวนี้อายุ20กว่าผมร่วงหมดแล้วเนาะ
สนใจไหม ผมร่วงแล้วมันเครียด
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จริง
มากมันคงเครียดมากอ่ะสมัยนี้อาหารการกินอุบาท
ไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้แต่เนี้ยเด็กศิลปินเด็กดาราทุกวันนี้มันไม่ได้ไปทำหน้ากันแล้วนะไปรักษาผม
ใช่ มันเป็นทำไมผม
แล้วเดี๋ยวนี้นะไปรักษาเนี่ยนะเขาบอกกินยาให้ผมขึ้นเนี่ยบางทีมีอันตรายกับพวกตับไตนะค่าไตขึ้น
บอกมันบอกอย่ารักษาเลยไม่หายหรอก
อ๋อ
เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เหรอ
ตอนนี้อันตรายมากต้องดูด้วย
เขาบอกรู้ไหมเครื่องสำอางเนี่ยนะที่ทำมาจากเยี่ยววัวเนี่ยนะลิตรละ100 ถึง 200 รูปีซึ่งแพงกว่านมวัวซะด้วยซ้ำใช
เยี่ยววัวเนี่ย ปัสสาวะวัวเนี่ยนะ
่ ขายดีขายดิบขายดีมากๆเลยทีเดียวรวบรวมเป็นวัตถุดิบนะฮะปัสสาวะวัวเนี่ย
โอ้
เรียกว่าไม่ทันขายกันเลยทีเดียวเขาอย่างนี้ตอนยุคสมัยของพระนางคลีโอพัตราเนี่ยก็จะมีเครื่องหอม
อืม
อืมอืม
เธอเข้าใจไหมเครื่องหอมเนี่ยก็ทำมาจากดอกไม้ อะไรต่อมีอะไรกำยานเลยต่างๆนานาเนี่ยเขาก็จะเผาเอาไว้
อืม
พี่ม้ารุ่นเดียวกับผม
ขนาดนี้ผมอายุ65แล้ว
ก็ใช้สตังรู
ใช่ไหมพี่65ใช่ไหม
ยังไม่ถึงเป็นน้องเขาน้อยนึง
เออ
อ๋อเป็นน้องพี่ม้าเป็นน้อง
เป็นน้องเขาสัก2 ปี
อ่า
พี่ม้ากับพี่เบิร์ดใครแก่กันพี่ม้าเนี่ย
เธอ พี่ไม่มีเท่านั้นที่แก่กว่าฉัน จบไหม มีเท่านั้นที่แก่กับฉัน
อย่างนี้ป่ะ
เธอเคยเห็น headgear ของพระนางคลีโอพัตรามาที่แบบว่าเป็นอย่างเนี้ย
เออเออเออ งูอะ
อันเนี้ยนะคืออะไรรู้ป่ะ
อะไร
คือที่ใส่เครื่องหอมคือน้ำหอม
อ๋อถึงตัวถึงได้หอม
เมื่อสมัยนี้เนี่ยเธอฉีดน้ำหอมใช่ไหม
อืม
เออ
เมื่อก่อนเขา turn ไว้บนหัว
อ๋ออยู่บนหัวเลย
อื
ถูกดังนั้นนางไปไหนไปไหนก็ห
มเดินไปไหนก็จะหอม
อ๋
อม
อ๋
อ
เข้าใจอย่างมาร์คแอนโทนีถึงได้หลงไหล
อ แม่นางผมหอม
เออ
อ
ถูกื
ม
ค่ะ
เบญจกัลยาณี
เข้าใจ <laughs> โอเคเป็นนะ <laughs> โอเค